สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาชมบ้านสวนครับบ้านสไตล์โมเดิร์นเล็กๆหลังคาตามที่เห็นครับสอง step นะครับเป็นฝีมือของช่างโอนหรือว่าอเจริญการช่างครับบนเนื้อที่ หกสิบสี่ ตารางเมตรครับกว้าง แปด เมตร ยาว แปด เมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวระเบียงซ้ายขวาตามที่เห็นครับเป็นบ้านที่บอกว่ามันอยู่ในสวนเกษตรผสมผสานแบบ สบายๆเลยครับนี่คือวิถีชีวิตที่หลายๆคนเนี่ยกำลังใฝ่หาแล้วก็กำลังกำลังอยากที่จะกลับมาอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์ที่เรียกว่ามันเป็นแบบนี้อยู่นะครับ อ่าตามที่เห็นครับยกพื้นสูงอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับแล้วก็พื้นนี่ก็จะเป็นพื้นสไตล์ loft นะครับตามที่เห็น อยู่ในงบประมาณ สี่แสน บาทครับก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับเสร็จครับเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าช่างพร้อมเข้าอยู่ครับยกเว้นว่าในเรื่องของตู้เย็นทีวีที่ซึ่งท่านจะต้องซื้อเพิ่มเติมเข้ามาครับ บริเวณด้านข้างของตัวบ้านครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูรอบๆบ้านกันหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับก็จะมี ระเบียงนั่งเล่นนะครับมีหน้าต่างประมาณนั้นนะครับขอบบัวเป็นสีขาวครับ ดูจากการเก็บรายละเอียดครับสีนี้แบบเรียบร้อยเลยครับข้างล่างจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีการเทพื้นออกมาด้านข้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับพื้นนะครับพื้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นที่บอกว่ามันเป็นแบบ บ้านแบบบ้านสวนแบบ สวนเกษตรผสมผสานแบบสบายๆกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองมาด้านนี้ครับนี่ มองมาด้านนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรทำนั่นทำนี่เจ้าของท่านก็จะ มาทำเกษตรแล้วก็อยากจะเป็นบ้านที่เรียกว่าเป็นบ้านพักผ่อนอาศัยที่มันเป็นแบบ ออกมาทำสวนแล้วนะครับมันทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่ามันเย็นสบายนี่ครับ ประมาณนี้พาทุกคนเนี่ยมาดูกันข้างบนครับ แผ่นเรียบก็จะตีเป็นแบบเรียบธรรมดาครับยังไม่ได้มีการเลื่อนชั้นอะไรถ้าในกรณีที่เป็นด้านนอกส่วนด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างปลั๊กไฟก็ต่อออกมาให้ครับเพื่อที่จะแบบชาร์จไฟนั่นนู่นนี่หุงข้าวหรือไม่ก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ประมาณนั้นเลยครับอันนี้คือบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ หน้าต่างตัวนี้จะเป็นห้องนอนครับ เห็นไหมครับ พื้นนะครับจะเป็น กำแพงไม่ใช่กำแพงผนังนะครับผนังนี้จะเป็นสไตล์ loft ครับไม่มีการทาสีครับเป็นการฉาบแบบนี้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละ บุคคลว่าจะชอบในรูปแบบไหนนะครับอันนี้เป็นสีขอบบัวครับ เป็นสีขาวไล่ตัดลงมานะครับตามนี้ พาทุกคนได้มาดูรอบๆตัวบ้านนะครับก่อนที่จะเดินเข้าไปดูภายในตัวบ้าน เป็นบ้านสวนเกษตรครับที่อยากจะพาทุกคนได้มาดูอีกหนึ่งหลังเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่เราจะนำไปสร้างบ้านต่อไปนะครับ บริเวณด้านข้างของตัวบ้านครับประมาณนี้ มาด้านซ้ายมะละกอ <laughs> โอเคเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเราจะเดินเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันครับว่าจะเป็นยังไงตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านะครับ นั่งเย็นสบายเลยครับเมื่อลมพัดมาอย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะครับ เหล็กระแนงด้านบนครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นบริเวณด้านนี้ครับบันไดขึ้น ขึ้นด้านมาตรงนี้นะครับระเบียงด้านหน้าจะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร คูณแปดเมตรนะครับไอ้คูณเจ็ดเมตรครับตามที่เห็น จากด้านนู้นถึงด้านนี้ครับโอเคเลยนะครับแล้วก็เวลามองไปครับรอบๆบ้านก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานที่เจ้าของบ้านท่านได้จัดไว้แล้วนะครับโอ้โหเหมาะเลยครับสำหรับบ้านที่เรียกว่าเป็นบ้านแบบ บ้านสวนนะครับในงบประมาณที่แบบ ไม่สูงไปไม่น้อยไปนะครับ สี่แสน บาทครับ ข้างบนครับ ว่าเรียบนะครับ สีขาวนะครับขอบบัว ขอบบัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ขอบบัวสีขาวนะครับแล้วก็พื้นอย่างที่บอกเป็นสไตล์หลบครับ ประมาณนี้แล้วก็ ขอบกระจกขอบประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ เปิดประตูเข้าไปครับด้านในนี่ครับ เป็นประมาณนี้ นี่ กระเบื้องด้านล่างนะครับก็จะเป็นแกรนิโต้ครับขนาดหกสิบคูณหกสิบ สวยเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของบ้านก็สามารถที่จะเลือกได้ ตามใจชอบนะครับประมาณนั้นเลย พาทุกคนได้มาดูกันข้างบนครับนี่สุดหรูเลยครับ ฝ้าสองชั้นครับฝ้าสองชั้นและเป็นฝ้าหลุมครับ ตามที่เห็นครับหรูหราเลยนะครับ ตามที่เห็น ห้องนี้เป็นห้องโล่งแล้วก็จะเป็นห้องครัวด้วยนะครับแบบเล็กๆกระทัดรัดครับ แบบนี้เลย เจ้าของบ้านท่านเพิ่งจะซื้อตู้เย็นมาใหม่นะครับ มองไปที่พื้นครับ กระเบื้องสวยงามนะครับการปูนี้ละเอียดมากครับเท่าที่ผมไปดูหลายๆหลังของอเจริญการช่างหรือว่าช่างโอนี้การเก็บงานนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับเป็นซิงค์ ล้างจานเป็นเตาแก๊สประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็บริเวณห้องครัวเขาจะปูขึ้นไปจนกระทั่งเต็มผนังเลยครับเวลาทำความสะอาดมันจะได้ทำความสะอาดง่ายครับ หน้าต่างตรงนี้เวลาเราทำกับข้าวก็จะมองเห็นนี่ครับ บรรยากาศเย็นสบายๆโอ้โหเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนกำลังโหยหาแล้วก็อยากจะได้ในสิ่งนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นครับซิงค์ต่างๆเหล่านี้ เปิดเข้าไปการเก็บรายละเอียดนี่ถือว่าโอเคนะครับนี่ มองเข้าไปก็จะเป็นแบบการปูข้างในเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่วางเตาแก๊สนะครับเมื่อเราได้เตาแก๊สมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอ้ตรงนั้นชั้นวางของครับสวยงามนะครับเล็กๆกระทัดรัดครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน นะครับสีขาวครับสวยงามเลย เปิดประตูเข้าไปดูในห้องน้ำกันครับนี่ห้องน้ำโอ้โห หรูหราเลยทีเดียวครับห้องน้ำมองขึ้นไปด้านบนครับ ปูกระเบื้องจนสุดแล้วก็ลายตามที่เห็นครับผมชอบตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ที่มันเป็นผนังขึ้นมาแล้วก็แบบ มีชั้น วางสบู่วางนั่นนู่นนี่ได้ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบไอ้ซื้อมาเพิ่มนะครับแบบนี้เลย โอเคครับชอบแบบนี้เลยครับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ พื้นด้านล่างจะมีการบริเวณอาบน้ำจะต่ำกว่าบริเวณที่เป็นพื้นเปียกนะครับประมาณสัก สามสี่ เซนประมาณนั้นแหละนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อ่างล้างหน้าแล้วก็จะเป็นกระจกครับนี่ ประมาณนั้นโอเคนะครับชั้นด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ มองทะลุออกไปด้านนอกครับนี่ เพิ่งเสร็จใหม่ๆครับสวยงามครับละเอียดเรียบร้อยมากนะครับมองไปก็จะเห็น วิวต่างๆที่มันเกิดจากบ้านสวนจริงๆนะครับมองไปนี่ความสุขก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับข้างบนนะครับถัดจากนั้นเราจะไปดูห้องนอนครับห้องนอนหนึ่งห้อง ขนาดสามเมตรคูณสามเมตร ประตูไม้มองเข้าไปครับนี่ ข้างบนก็จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดาครับ เป็นแบบนี้ หลอดไฟปลั๊กไฟอยากจะได้ตรงไหนช่างก็สามารถที่จะแบบจัดการไว้ให้ได้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับขนาดสามเมตรคูณสามเมตรครับห้องนอน นะครับพาทุกคนได้มาดูกันบรรยากาศเห็นไหมครับหน้าต่างมองไปก็จะเป็นสวนเกษตรโหมันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับเปิดหน้าต่างออกไปนี่เย็นสบายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่บอก เวลาเราเปิด เวลาเราเดินออกไปด้านนอกไปนั่งระเบียงเล่นที่อยู่ตรงนี้ครับนี่มองไป โอ้โห สุดยอดเลยนะครับระเบียงนั่งเล่นเวลามีพี่มีน้องมาจะนอนเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ ขนาดตรงนี้คือ สองจุดห้า นะครับคูณ หกเมตรโดยประมาณนะครับตามที่เห็นครับ สวยงามเลยครับ ข้างบนครับเป็นแบบเรียบๆนะครับประมาณนี้ขอบหน้าตรงขอบหน้าต่างนะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็มองย้อนกลับไปบริเวณฝั่งด้านหน้าครับ กับทีมงานอเจริญการช่างนะครับหรือว่าช่างโอนนะครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับในงบประมาณ สี่แสนบาทครับเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะครับกับบ้านสวนขนาดเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้หลายๆคนในการที่จะตัดสินใจในการที่จะหาผู้รับเหมาหรือจะดูเป็นแบบในการที่จะนำไปทำบ้านสวนต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ